หมาหวงกระดูก อุบายธรรม ปลดโซ่ตรวนผูกใจ โดยหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ใครจะไปคิดนะครับว่า แค่เห็นหมาตัวหนึ่งกำลังแทะซากกระดูก จะกลายเป็นสาเหตุให้พระป่าอย่างหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ได้สติจนสามารถเปลี่ยนชีวิตของท่านได้ หลวงปู่ฝั้นท่านได้เล่าว่า ตอนนั้นท่านป่วยหนัก ท้อแท้ใจ หมดแรงจะสู้ต่อ แต่พอท่านเห็นหมามันหวงกระดูก ทั้งที่ไม่มีเนื้อจะกินเลยสักนิด ท่านก็สะกิดใจขึ้นมาทันทีว่า เรานี่ก็ไม่ต่างจากหมาเลย หลงหวงร่างกาย หลงหวงสมบัติ ทั้งที่ไม่มีอะไรติดตัวไปได้ นอกจากทุกข์ล้วนๆ เรามารับฟังเรื่องราวจากชีวประวัติและคำสอนของหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ในเรื่องหมาหวงกระดูก อุบายธรรม ปลดโซ่ตรวนผูกใจกันครับ จากหนังสือ หลวงปู่ฝั้นอาจาโร วัดป่าอุดมสมพร อำเภอพรรณานิคม จังหวัดสกลนคร โครงการหนังสือบูรพาจารย์ เล่มสิบเอ็ด เสียงอ่านโดย ปราชญ์ ศรียาภัยเมื่อหลวงปู่ฝั้นอาจาโร ได้อยู่ปฏิบัติในสำนักของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต นานพอสมควร พอได้อุบายธรรมที่มั่นใจในการนำออกไปปฏิบัติได้แล้ว จึงได้กราบลาพระอาจารย์มั่น ออกเดินธุดงค์ไปทางอำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร แต่เพียงลำพังผู้เดียว เมื่อหลวงปู่ฝั้นไปถึงบ้านหนองแสงก็เกิดป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ อาการค่อนข้างหนักมาก นอกจากจะต้องทุกข์ทรมานทางร่างกายแล้ว ทางด้านจิตใจนั้น ก็เกิดมีความท้อแท้ มีความร้อนรนกระวนกระวาย ทำให้ใจฟุ้งซ่าน ไม่สามารถที่จะประกอบความเพียรได้ ท่านเกิดความคิดท้อถอย หมดกำลังใจ อุบายความภาคเพียร รวมทั้งสติปัญญาที่เคยนำมาใช้ได้ผล คราวนี้กลับใช้ไม่ได้เสียแล้ว ดูจะตีบตันอั้นตู้ไปหมด ท่านมาบอกภายหลังว่า อุบายแก้ไขที่เคยกำหนดรู้ได้ ก็หลงลืมหมด ไม่ผิดอะไรกับการเดินป่า พบขอนไม้ใหญ่ขวางกั้น จะข้ามไปมันก็สูงขึ้น จะลอดหรือมันก็ทรุดต่ำลงติดดิน จะไปขวาไปซ้าย ขอนไม้ มันก็เคลื่อนเข้ามากางกั้นไว้ทุกครั้ง หลวงปู่ฝั้นท่านตกอยู่ในสภาพหมดหวัง ท้อแท้ หาทางออกไม่ได้ เช่นนี้อยู่สามวันสามคืน ยิ่งร่างกายอ่อนเพลียเสียกำลังมากเท่าไหร่ ยิ่งทำให้จิตใจฟุ้งซ่านคิดมากยิ่งขึ้น ในที่สุด หลวงปู่ก็ตัดสินใจ เก็บบริขารบรรจุลงในบาตร ยกขึ้นสะพาย มือถือกาน้ำ บ่าแบกกรด ออกเดินธุดงค์ เพื่อเปลี่ยนสถานที่ต่อไป ทั้งๆที่อาการไข้ยังไม่ทุเลา ในช่วงนั้นอยู่ในราวปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด สภาพภูมิประเทศแถบนั้นยังเป็นป่ารกทึบ ห่างผู้ห่างคน ไม่มีหมอ ไม่มียาที่จะรักษาอาการป่วยไข้ได้ ถ้าเป็นเราเราจะทุกข์ทรมานสักเพียงใด เกินที่กว่าจะคิดไปถึงได้ใช่ไหมครับ มีอยู่ช่วงหนึ่ง ขณะที่หลวงปู่กำลังเดินอยู่ ได้เหลือบไปเห็นหมากำลังง่วนแทะกระดูกควาย ที่ตายด้วยโรคระบาดอยู่ในป่านอกหมู่บ้าน พอท่านเดินเข้าไปใกล้ มันก็ตกใจวิ่งหนี หลวงปู่เดินเลยไปแล้ว ไปหยุดยืนดูมันในที่ไกลออกไปหน่อย มันก็กลับไปแทะกระดูกต่ออีก เป็นอย่างนี้อยู่สามครั้งสามครา หลวงปู่ฝั้นเห็นภาพเช่นนั้น ก็เกิดความสลดใจ จึงได้ยกเอาเรื่องหมาหวงกระดูกขึ้นมาพิจารณากับตัวท่านเอง เรานี้ก็มาหลงยึดถือ หวงแหนท่อนกระดูกในตัวเอง นี้ยิ่งมากกว่าหมาที่มันหวงกระดูกควายตายนี้เป็นไหนๆเสียอีก หมาที่มันแทะกระดูก มันยังได้กลืนน้ำลายของมัน ที่ได้ผสมกับรส กลิ่นของกระดูกอยู่บ้าง พอให้เกิดความชื่นใจ ส่วนเราได้อะไรบ้าง จากโครงกระดูกที่เราหวงแหน แบกหามอยู่ตลอดเวลา นี่ชาติ นี่ชรา นี่พยาธิ นี่มรณะ เห็นไหม สิ่งเหล่านี้มีมาจากไหน อาศัยอะไรเป็นที่เกิด ไม่ใช่มันมาจากโครงกระดูก และมันอาศัยเกิดอยู่ที่โครงกระดูกนี้เองไม่ใช่หรือ ใจเราที่ได้รับทุกข์ โทมนัส ฟุ้งซ่าน ไม่เป็นอันอยู่อันกิน อันหลับอันนอน ที่เรากำลังได้รับอยู่ในเวลานี้ มันมาจากไหนเล่า ไม่ใช่มาจากชรา พยาธิ มรณะ ที่มีอยู่เต็มทั่วไปในโครงกระดูกของร่างกายอันนี้ดอกหรือ หมามันหลงหวงกระดูกซากควายที่ตายห่า มันก็ยังปล่อยทิ้งวิ่งหนีได้ แต่เรานี่นา ยิ่งโง่กว่าหมาเสียอีก หลงรัก หลงหวงแหน หลงนอนกอดนอนสม งมอยู่ตลอดเวลา นอกจากทุกข์แล้ว เราไม่เห็นว่าเราได้อะไร จากการแบกโครงร่าง อันเป็นภาระอันหนักนี้เลย อย่างไร เราจำต้องรีบเร่งประกอบความเพียรอย่างหนัก ต่อสู้หัวเด็ดตีนขาดไม่ถอยหนี หลวงปู่ฝั้นได้ทำความเพียรค้นคว้าพิจารณาอยู่ไม่นาน จิตก็รวมสงบลงอย่างแน่นหนา จากนั้นมาอาการป่วยไข้หวัดของท่านก็หาย ร่างกายกลับแข็งแรงเป็นปกติ ในช่วงที่หลวงปู่ฝั้นอาจโร ออกธุดงค์ในขณะเจ็บป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ ไปพบสุนัขกำลังแทะกระดูกควายตายนั้น อยู่ในช่วงปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด ท่านมีอายุราว ยี่สิบหก ปี และอายุพรรษาในมหานิกายได้แค่ห้าพรรษาเท่านั้น ถือว่าท่านยังอยู่ในวัยหนุ่มมาก จิตใจยังแกว่งแกว่ง ยังอาลัยกับการกลับไปใช้ชีวิตฆราวาสอยู่ในบางช่วงบางขณะเหมือนกัน ยังตัดใจออกบวชตลอดชีวิตได้ยังไม่เด็ดขาด ในระหว่างที่ท่านยกเรื่องหมาแทะกระดูก หรือหมาหวงกระดูกมาพิจารณาอยู่นี้ มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ท่านมานึกเทียบกับการใช้ชีวิตฆราวาส ท่านเล่าถึงการพิจารณาในครั้งนั้นว่า เราเกิดธรรมสังเวช บังเกิดความสลดขึ้นในใจเป็นอย่างมาก จึงได้ถามตนเองว่า ขณะนี้เธอเป็นฆราวาสหรือเป็นพระกรรมฐาน ถ้ายังเป็นฆราวาสก็เหมือนกับหมาที่แทะกระดูกอยู่นี่แหละ กระดูกมันมีเนื้อหนังอยู่เมื่อไหร่ อย่างมากก็กลืนลงคอไปได้แค่น้ำลายของมันเองเท่านั้น แต่นี่เธอเป็นพระกรรมฐาน เท่าที่เธอภาวนาไม่สำเร็จมาถึงสามคืน ก็เพราะเธอคิดอยากสร้างโลก สร้างภพสร้างชาติ สร้างวัฏสงสาร ไม่มีสิ้นสุดแห่งความคิด อยากมีบ้านมีเรือน มีไร่มีนา มีวัวมีควาย อยากมีเมียมีลูก มีหลาน จะไปสร้างคุณงามความดีในที่ใดก็ไม่ได้ เพราะเป็นห่วงสมบัติ แล้วห่วงลูกห่วงเมีย เหมือนกับหมาที่กำลังหลง กำลังห่วงกระดูกที่มันกำลังแทะอยู่นี้เอง ต่อจากนั้น หลวงปู่ฝั้นก็ได้กล่าวภาษิตบทหนึ่ง ความว่า ตัณหารักเมีย เปรียบเหมือนเชือกผูกคอ ตัณหารักลูกรักหลาน เปรียบเหมือนปอผูกศอก ตัณหารักวัตถุข้าวของต่างๆ เปรียบเหมือนปลอกผูกตีน สมบัติพัสถานต่างๆที่สร้างสมไว้ เมื่อตายลงไม่เห็นมีใครหาบหามเอาไปได้เลยสักคนเดียว มีแต่คุณงามความดีกับความชั่วเท่านั้น ที่ติดตัวไป ถ้าเธอเป็นพระกรรมฐาน ไม่ควรคิดสร้างโลกวัฏสงสารเช่นนั้น ควรตั้งใจภาวนา ให้รู้เห็นในอรรถธรรม สิ่งทั้งหลายในโลกนี้ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตาทั้งสิ้น หลวงปู่สุวัตสุวโจ ได้เขียนสรุปเหตุการณ์ตรงนี้ว่า การป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ของพระอาจารย์ฝั้น ในคราวครั้งนั้น ทำให้ท่านได้รับผลประจักษ์เป็นกำลังใจอย่างน่าอัศจรรย์ ท่านได้บำบัดทุกขเวทนาอันกล้าแข็ง ด้วยธรรมโอสถ มีสติวิริยะ ธรรมวิจยะ มาเป็นองค์ประกอบ เพ่งภาวนาบำเพ็ญความเพียร และอุบายที่ได้จากไปเห็นหมาแทะกระดูกควายตายด้วยโรคระบาด มาเป็นเครื่องเตือนสติอบรมจิต จึงได้ความสลดสังเวชเบื่อหน่าย คลายความลุ่มหลง ปรงอนิจจังทุกขังอนัตตา จึงมีกำลังกล้าโดยปัญญาอันแหลมคม สามารถตัดสิ่งก่อกวน กีดกันลงอย่างราบคาบ ได้มองเห็นฝั่งทางดิ่งทางตรงไปอย่างถูกต้องสิ้นสงสัย หลังจากอาการอาพาธที่เนื่องจากไข้หวัดใหญ่หายแล้ว และตัดสินใจเด็ดขาดว่า ท่านจะบวชไม่สึกและต้องการเป็นพระธุดงคกรรมฐาน มุ่งค้นหาอรรถธรรม แบบมอบกายถวายชีวิตแล้ว หลวงปู่ฝั้นอาจโร ก็ได้คิดถึงหลวงปู่มั่นภูริทัตโต ท่านพระอาจารย์ใหญ่ หลวงปู่ฝั้นรำพึงกับองค์ท่านเองว่า เราควรจะอยู่ใกล้ชิดเป็นลูกศิษย์ติดตาม ฝึกปฏิบัติตามท่านไปอย่าได้ออกห่าง แต่เรายังเป็นพระนานาสังวาส หมายความว่ายังสังกัดคนละนิกายกันครับ ไม่อาจร่วมสังฆกรรมทำสังฆกิจ ใกล้ชิดเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้ ถ้าท่านพระอาจารย์มั่น ท่านมีความเมตตาอนุเคราะห์ รับเราเอาเข้ามาญัตติ เป็นพระในคณะธรรมยุติกนิกายแล้ว เราก็จะได้สังวาสเสมอ เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับท่านและคณะของท่าน เราก็จะได้อยู่ใกล้ชิด ออกธุดงค์ติดตามไปกับท่านด้วย เมื่อหลวงปู่คิดตกลงปรงใจแน่วแน่อย่างนั้นแล้ว ก็จัดแจงเก็บบริขารเข้าในบาตร ผูกบาตรยกขึ้นสะพาย บ่าข้างหนึ่งแบกกลด มือข้างหนึ่งหิ้วกาน้ำ ออกเดินทาง มุ่งหน้าไปหาหลวงปู่มั่นภูริทัตโตทันที ในขณะนั้น หลวงปู่มั่นพักอยู่ที่วัดมหาชัย อำเภอหนองบัวลำพู จังหวัดอุดรธานี ในปัจจุบันนี้ได้เป็นจังหวัดหนองบัวลำพูแล้ว เมื่อไปถึงพอกราบหลวงปู่มั่นเสร็จ ก็บังเกิดความอัศจรรย์ใจอีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่หลวงปู่ฝั้นจะเอ่ยปากขอเปลี่ยนยติเป็นพระธรรมยุตตามความตั้งใจ หลวงปู่มั่นก็พูดยิ้มๆด้วยลักษณะขบขันว่า ท่านฝั้น ครั้งก่อนได้ยินเสือร้อง จิตใจถึงสงบ มาครั้งนี้ได้หมาแทะกระดูกเป็นอาจารย์เข้าไปอีก จึงมีสติรอบรู้ในอรรถในธรรม ท่านฝั้น ถือเอาหมาแทะกระดูกเป็นอุบายอันแยบคาย สำหรับเปลี่ยนจิตใจให้สงบ จนสามารถทำให้เห็นแจ้งในธรรมนั้นได้ถูกต้อง ถือว่าเป็นสิทธิ์ของพระพุทธองค์โดยแท้ การเห็นอะไรแล้วน้อมนำเข้ามาพิจารณาภายในจิตใจเช่นนี้ เป็นการกระทำที่ชอบแล้ว ทั้งแปลกใจและอัศจรรย์ใจกับองค์หลวงปู่มั่น ที่สามารถรู้ใจ และรู้เหตุการณ์ความเป็นไปของศิษย์ได้อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลเพียงไร ถ้าองค์ท่านอยากจะรู้ ก็จะต้องรู้โดยไม่สามารถปิดบังท่านได้ ความมั่นใจในการดำเนินชีวิตแบบพระธุดงคกรรมฐาน ของหลวงปู่ฝั้น จึงมั่นคงยิ่งขึ้นและไม่แปรเปลี่ยน เมื่อได้จังหวะเหมาะหลวงปู่ฝั้นก็กราบเรียนหลวงปู่มั่น ถึงความประสงค์ ที่จะขอเปลี่ยนยติเป็นพระธรรมยุต หลวงปู่มั่น ทราบจิตใจศรัทธาเลื่อมใสของศิษย์ของท่านเป็นอย่างดี จึงตกลงรับในทันที หลวงปู่ฝั้นอาจาโร ได้ทำการยติเป็นพระคณะธรรมยุต ณ พันธสีมาวัดโพธิสมภร จังหวัดอุดรธานี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกายี่สิบสองนาที โดยมีท่านเจ้าคุณพระธรรมเจดีย์ จูมพันธุโล เป็นพระอุปัชฌาย์ พระอาจารย์ลดเป็นพระกรรมวาจาจารย์ และพระอาจารย์มุกเป็นพระอนุสาวนาจารย์ เมื่อหลวงปู่ฝั้นเปลี่ยนยติเป็นพระคณะธรรมยุติกนิกายแล้ว การนับอายุพรรษาจึงเริ่มนับหนึ่งใหม่ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ก็ด้วยประการฉะนี้ครับ เรื่องหมาหวงกระดูกนั้น ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กๆ แต่ถ้าจะพิจารณาจริงๆแล้ว สามารถที่จะนำมาสอนใจได้ลึกซึ้งมาก หมามันหวงกระดูกทั้งที่กินไปก็ไม่ได้อะไรเลย นอกจากน้ำลายของตัวเอง แต่ยังไม่ยอมปล่อย เหมือนกับคนเราที่มัวแต่หวงร่างกาย สมบัติ บ้านช่อง ลูกเมีย ทั้งที่พอตายไปแล้ว ก็เอาอะไรติดตัวไปไม่ได้เลย นอกจากกรรมดีกรรมชั่วที่ทำเอาไว้ หลวงปู่ฝั้น ท่านเห็นแค่นี้ก็สะกิดใจได้ว่า ถ้ายังหวงยังยึดติดอยู่ ใจก็จะหนัก เหมือนถูกโซ่ตรวนรัดแน่นไม่มีวันหลุด แต่ถ้ารู้จักปล่อยวาง มันก็เหมือนปลดโซ่ตรวนออกจากใจ ทำให้เบาสบาย เดินบนเส้นทางธรรมต่อไปได้อย่างมั่นคง ผมหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า คลิปนี้จะมอบประโยชน์และความสุขให้กับทุกท่านได้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่องสารธรรม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมสร้างกุศลในการรับฟังครั้งนี้ด้วยกันครับ สาธุ